ครับเอาละครับตัดกลับมาเรื่องการเมืองต่อดีกว่าเราพูดถึงพรรคพลังประชารัฐพูดถึงประชาธิปัตย์แหมยังไม่ได้พูดถึงภูมิใจไทยเลยนะเนี่ย
ค่ะ แกนหลักของภูมิใจไทยมีอะไรคะ
ยังไม่ได้พูดเลยแต่คราวนี้ตัดภาพกลับไปที่พรรคฝ่ายค้านเลยดีกว่า
พรรคเพื่อไทย
แต่ของจริง
แตกแล้วแตกอีกหรือเปล่าหลายคนถาม
กลุ่มจริงๆพรรคนี้
เกิดอะไรขึ้น
ถ้าผมเป็นคนพรรคนี้ผมหาอนาคตไม่เจอนะมันเหี่ยวนี่แน่ๆผมว่าสถานการณ์ของคนพรรคเพื่อไทย จิตแตกเหมือนกันนะ เอากันอย่างนี้ย้อนกลับไปเมื่อวันที่15 กรกฎาค
ค่ะ
มสดๆร้อนๆเลย
วันนี้17
อ่ะ15 กรกฎาคม
ค่ะ
คุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ
ชื่อนี้คุณนะนักร้องเรียน
ก็นักรบประจำพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ คุณเรืองไกรทำจดหมายเรียนหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แต่คราวนี้น่าสนใจเป็นจดหมายเรียนหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแบบเปิดผนึกดังนั้น
ใครๆก็อ่านได้
สำเนาแจกมันทั้งประเทศเลย
ใช่เพราะเขาบอกแล้วเขาเปิดผนึกไง
เรียนหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแต่ประทับตราเปิดผนึกแปลว่าแจกทั้งประเทศ
ค่ะ เผยแพร่ได้ หัวหน้าจะได้รับหรือเปล่าหรือยังไม่ได้รับไม่รู้แต่แจกพี่น้องประชาชนอ่านได้
สาระของมันก็คืออย่างนี้สาระของมันก็คือย่อเรื่องเลยดีกว่า
ค่ะ
เนื้อหาสาระคุณเรืองไกรก็บอกว่าบ่ายๆของวันที่3 กรกฎาคมก็ได้รับแจ้งว่า มีชื่อได้เป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี64ในโควต้าของพรรคเพื่อไทยกับเขาด้วยนะ
ใช่1 ใน 15 รายชื่อก็มีชื่อคุณเรืองไกรอยู่ด้วยณวันที่3 กรกฎาคม
แต่ในเวลาต่อมามีโทรศัพท์จากบุคคลคนหนึ่งบุคคลคนนั้นคุณเรืองไกรเรียกว่าคุณพอสำเภา
อักษรย่อพอสำเภา
ขอร้องให้ไม่รับตำแหน่ง
กรรมาธิการชุดนี้
และในที่สุดเมื่อรายชื่อกรรมาธิการออกมาจริงๆชื่อของคุณเรืองไกรก็ถูกสะกิดออก
ก็คือไม่อยู่ใน1 ใน 15 รายชื่อ
ที่เป็นโควต้าของพรรคเพื่อไทย
ใช่
คุณเรืองไกรก็ถึงบางอ้อ
ค่ะ
ฝีมือคุณพอสำเภา
คุณพอสำเภานั่นเองเพราะว่าตอนที่คุยกันเขาบอกมีการต่อรองด้วยนะว่าปีนี้ยังไม่อยู่กันมาธิการชุดนี้เดี๋ยวไปรอปีหน้าหรือไปอยู่ในอนุกรรมาธิการอื่นแทน
เอาละครับเราจะต่อสายไปที่คุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะครับ
ค่ะ
ในจดหมายเปิดผนึกของคุณเรืองไกรตอนท้ายๆนะเอาละครับไปกันที่คุณเรืองไกร
ไปกันที่คุณเรืองไกรเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณเรืองไกรคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ค่ะ
ครับเที่ยวนี้ไขก๊อกจากเพื่อไทย ไขก๊อกของจริงใช่ไหมครับไม่ใช่แค่อารมณ์ชั่ววูบนะถามกันจริงๆคุณเรืองไกร
ก็ปกติเนี่ยผมไม่ค่อยจะโกรธหรือมีอารมณ์กับเหตุการณ์ต่างๆมากนัก
ห้า ห้า
นะครับไม่ว่าใครจะออกมา ตีฆ้องร้องป่าวจะบอกฟ้องผมนู่นนี่นั่นผมก็เฉยๆแต่ครั้งนี้เนี่ยคือเหตุการณ์ครั้งนี้จะไม่เกิดเลย
ฮะอืม อืม
ค่ะ
อืม
ถ้า
อืม
คุณบอกผมก่อนที่ผมจะเห็นบัญชีรายชื่อ
อืม
อ๋อแจ้งล่วงหน้าก่อนถ้าบอกก่อนตั้งแต่
อืม
ใช่บอกว่ามันไม่ลงตัว
แรก
มันจัดไม่ได้
อืม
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 และในพรรคบางคนก็กันผมอยู่แล้ว
อืม
นะครับการประชุมสสที่ชั้นสองเนี่ยหลายครั้งหลายคราวเนี่ย
อืม ครับ
ก็พยายามบอกว่าผมเนี่ยไม่ใช่สส หรือผมเป็นสสสอบตก
ครับ
ซึ่งพรรคเพื่อไทยบางคนก็มาบอกเขาไม่ใช่ว่าเขาสอบตกเขาโดนยุบพรรค
ครับ
เขาก็ไปจากเรานี่แหละ
ครับ
อืม
แต่นี้ตลอดเวลาเนี่ย
ครับ
หลังงบปี63พรรคเนี่ยให้ผมไปเป็น1
ครับ
ใน 13 คน
ครับ
เราก็แสดงบทบาทความเป็นนักวิชาการนักกฎหมายนักตรวจสอบ
ครับ
จน ส่วนใหญ่นี่ยอมรับ
ครับ
จะมีบางคนที่อาจจะไม่พอใจบางเรื่องด้วยเหตุผลส่วนตัวอะไร
ครับ
ก็ไปใส่
ฮะ
เรื่องนี้ก็เคยเป็นข่าวมา
ครับ
ผมก็เฉยๆ
อืม
นะครับแต่ครั้งนี้มันต่างกัน
ครับ
ตลอดวันที่3เนี่ยนะฮะ
ครับ
มีคนโทรมาบอกผมหลายคน
ครับ
เป็นผู้ใหญ่ของพรรคเนี่ยแหละ
ครับ
บอกว่าคุยกันแล้ว ยังไงก็คุณเรืองไกรอยู่โควต้ากลาง
ครับ
ต้องมาช่วยพรรคต่อ
อืม
นะครับก่อนหน้านั้นตลอดเวลาเนี่ยการพิจารณาก่อนที่จะอภิปรายวันที่1
อืม
2 3มาลงมติเนี่ย
ฮะ
เราก็ประชุมยุทธศาสตร์เราก็ประชุมกันทางระบบซูม
ครับ
นะครับผมก็ให้ ข้อแนะนำข้อเสนอแนะในฐานะที่เราเป็นวิทยากรให้กับพรรค
ครับ
ทุกคนก็เข้าใจจนกระทั่งวันที่ตัวแทนสำนักงบเนี่ยมาอธิบายกับพรรค ก็ยังพูดจากันอยู่ หลังจากนั้นเนี่ยผมเนี่ยไม่พูดอะไรเลยใครเสนอบอกว่าควรเป็นนู่นผมเฉยๆทีนี้พอมาถึงวันที่3ตอนเช้าเนี่ยก็บอกว่าแจ้งแล้ว
ครับ ครับ อืม
ผมก็ยังเฉยอยู่
อืม
นะครับผมบอกว่าเอายังไงก็ได้ไม่มีปัญหา
อืม
แต่พอบ่าย 3เนี่ย
อืม
ผมได้รับข้อความว่าชัดเจนว่า
อืม
ผมได้เป็น
อืม
ผมก็แจ้งเพื่อนสสฝ่ายค้านที่เคยทำงานร่วมกันว่าเราคงได้ทำงานร่วมกันในงบประมาณ
ครับ
เหตุก็มาพลิกผันตามเวลาที่ผมลงไว้เพราะผมดูจากเครื่อง
ค่ะมือถือใช่ไหมที่มีคนติดต่อมาอืม
ว่า คุณ ถูกก็เบอร์ท่านก็ไม่ได้ปิดบังอะไรเราก็เคยพูดจากัน
ค่ะ
แต่สิ่งที่ส่งสัญญาณมาเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่า ท่าน พอ สำเภาใช่ไหมฮะท่านบอ
ใช่ครับ
ค่ะพอสำเภา
กว่า มันไม่ลงตัว
อืม
ใน 15คนเนี่ย
จัดสรร อืม
ก็ขอร้องแล้วก็เสนอเงื่อนไข บอกไปเป็นปี65ได้ไหม
อืม อืม
หรือลงอนุได้ไหม
อืม
ผมก็บอกว่าไอ้เป็นกรรมาธิการคณะใหญ่เนี่ยมันต้องแสดงความเห็นมันต้องดูภาพรวม
อืม
อนุเนี่ยลงไปจ้องตัดงบประมาณมาเกลี่ยงบกันมาทำนู่นนี่นั่นซึ่ง
อืม
ผมไม่ใช่สสเลือกตั้งผมไม่มีผลประโยชน์ในเรื่องที่ว่าจะมีตัวเลขนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ย
อืม
ผมไม่อยากไปยุ่ง
อืม
แล้วผมต้องการจะดูเรื่องนี้แต่ในที่สุดผมก็บอกว่าแต่ถ้าคิดจะทำอะไรเนี่ยผมคงไม่สามารถโต้แย้งหรอก
อืม อืม
ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นนะครับ ก็มีอีกท่านหนึ่งโทรมา
ครับ
เป็นอีกคนหนึ่ง
ก็ถามเหตุการณ์ครั้งนี้ผมก็บอกว่าก็ว่าไปตามสิทธิ์ครับ
อืม
ซึ่งสายที่สองเนี่ยก็สรุปตรงกันว่าแล้วทำไม
อืม
ไม่ทำก่อนที่เรืองไกรเขาจะรู้มติ
อืม
นี่
อืม
คือจุดที่มันถึงเกิดความรู้สึกมากๆนะครับ
โอเค ครับ
อืม
ครับครับครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยการประชุมกรรมาธิการที่เริ่มวันที่8ก็ยังมีการพูดจากันต่อ เมื่อวานก็ยังมีปัญหาตามมาอีก
ครับ
นะครับทีนี้ในช่วง ระยะเวลาจากวันที่3ถึง15เนี่ยสสหลายคนก็ถามผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมบอกผมไม่เคยประชุมร่วมกับพรรคนะเพราะเรารู้สถานะว่า
อืม อืม อืม
เราไม่ใช่สมาชิก
ครับ
เราประชุมในฐานะเป็นที่ปรึกษาในทีมยุทธศาสตร์เราเข้าได้แต่
ครับ
ค่ะ
ที่ประชุมสสเนี่ยเราไม่เข้าเพราะเรารู้สถานะเราก็ระมัดระวังให้
ครับ ครับ
อืม
เมื่อเรื่องนี้ออกมาเนี่ยทุกคนมาถาม แล้วก็มาอธิบายความ
อืม
ว่าจริงๆเนี่ย ไม่ใช่ ผมถูกสลับชื่ออย่างที่ผมเข้าใจหรอก
อืม
เป็นอีกคนหนึ่ง นะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อก็ได้
ครับ
ค่ะใคร
เขาอ้างว่าเป็นคุณสรันวุฒิ
สลันวุฒิสลันเกต
ผมบอกว่าไม่ใช่หรอก ถูกต้อง
อืม
คุณดนัยครับ คือผมเห็นรายชื่อทีหลังเนี่ยทั้ง15คนเนี่ย นะครับในวัน จันทร์หรืออะไรที่ถัดมา
ฮะ
พอเทียบ15ชื่อเนี่ย ก่อน หลังจากมีมติกับไอ้วันที่เสนอเข้าสู่สภาเนี่ย มันผิดที่ชื่อผมคนเดียวเนี่ย
อืมเปลี่ยนคนเดียวอืม
เปลี่ยนคนเดียวฮะมันชัดเจน
อืม
ทีนี้หลังจากนั้นก็มีคนอธิบายความอีก
อืม
ก็อธิบายว่าไม่ใช่หรอกเป็นคุณวัฒนาเมืองสุข
อืม
คุณวัฒนาเนี่ยคุยกับผมตั้งแต่คืนวันที่3แล้วก็บอกว่าเอ๊ะจะขอความรู้ผมบอกว่าเอ้ยผมโดนอย่างเงี้ยผมคงไม่ไปยุ่งกับพรรคหรอกขณะนี้ผมเจ็บหนัก ใช่ไหม
ฮะ
ผมก็บอกว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ผมจะไปช่วยดูแลให้กับพรรคต่อไปเนี่ยนะฮะ
อืม
คุณวัฒนาก็บอกว่าเขาก็มีปัญหาแต่ของเขาเนี่ยมันก่อนที่จะสรุป
อืม
อันนี้ขอเอ่ยชื่ออีกท่านหนึ่งนะฮะด้วยความเคารพนะฮะ
ค่ะ
ทั้งสามท่านก็เป็นผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ย
ฮะ
คือคุณสุทินฮะ
สุ
สุทินคลัง
คุณสุทินเนี่ย
ทินคลัง
แสง
มีชื่ออยู่แต่
แสง
ฮะ
คุณสุทินเนี่ยขอสละให้คุณวัฒนาไอ้อย่างนี้มันจบไง
ฮะ
อืมเขายอมไงอืม
เข้าใจไหมมันจบเมื่อมันจบแล้วมีชื่อผมอยู่ในลำดับ12
ค่ะ
13เรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วผมได้รับแจ้งแล้วผม บอกลูกแล้วว่าพ่อจะมีงานต้องยุ่งนะอาจจะไม่ได้อยู่กับหนูสอนหนูขับรถอะไรเท่าไหร่เนี่ย
อืม
นะฮะทีนี้ ผมก็บอกเพื่อนสสพรรคร่วมฝ่ายค้านว่าเห็นชื่อ ว่าเขาก็บอกเขาก็จะมา ผมก็บอกดีจะได้ทำงานเพราะว่ามันเป็นองค์ความรู้ที่ควรศึกษา
ค่ะ
เท่านั้นนะฮะ
อืม
แต่เมื่อเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ยังไม่จบ ที่ผมเรียนคุณ ดนัยเนี่ยนะครับกับคุณแมวสาวเนี่ยว่า
ครับ ครับ
ไม่จบเพราะเมื่อวานเนี่ย
มีอะไรคะ
ก็ยังบอกว่าก็เรื่องการไม่อยู่ไม่มีใจอยู่กับเพื่อไทยแล้ว
อืม
อ้าว
ในทำนองนี้นะ
อืม
ก็ไม่เห็นต้องไปดึงเขากลับ เหตุนี้มันมาจากอะไรรู้ไหมฮะ
ค่ะ
เมื่อวานมีการเสนอชื่อผมโดยพรรคร่วมเนี่ย ไปเป็นอนุกรรมาธิการ ซึ่งมันเป็นการพูดจากันหลังที่จากเกิดเหตุแล้ว
ครับ
อย่าลืมนะฮะผมไม่รับข้อเสนอของคุณกสำเภา
ฮะ
เพราะว่าผมเห็นว่า โปรโตคอลมันไม่ถูกต้อง
ครับ
ถ้าพรรคบริหารกันอย่างนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าคนของพรรคมันออกไปเนี่ยมันเหตุผลคืออะไร
ครับ
นะครับแล้วคนที่มาแทนผมสื่อก็คงรู้ว่าคือใคร
ครับ
ใช่ไหมฮะตอนนี้เราก็เลยเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยแล้วก็นี่คือเหตุผลที่ว่าเราตึกเราตองผมค่อนข้างมีความรู้สึกครั้งนี้มาก
อืม ครับ ครับ
อืม
ผมต้องไปหาหมอทั้งเสาร์และอาทิตย์ความดันผมขึ้นทั้ง2 วัน
ครับ
อืม
นะครับแล้วผมต้องกินไอ
ครับ
ไทลีนอน8 ชั่วโมง650เนี่ยหมดไปหลายแผง
ครับ โอ้โหขนาดนั้นเลย
ค่ะ
กินมาติดต่อกันนะ
เลยฮะ
เครียดเครียด
โอเคโอเคเดี๋ยวคุณเรืองไกรไหนๆก็ไหนๆเอากันถึงขนาดนี้แล้วนะผมถามก่อน ย้อนกลับไปเมื่อวันที่3กรกฎาคมมีโทรศัพท์เข้ามาแจ้งว่ามีชื่อคุณเรืองไกรได้เป็นกรรมาธิการงบประมาณปี64ในโควต้าของพรรคเพื่อไทย คนที่โทรมาแจ้งเป็นคุณอนุดิษฐ์หรือเปล่าหรือว่าคุณหญิง
ครับ ไม่ใช่ครับ
ใครฮะ
คนบอกผมพูดได้เลยคุณสรัญวุฒิครับ
คุณสรัญวุฒิสรัญเกตโทรมาบอ
สรอนวุฒิ
คุณสรัญวุฒิโทรบอกผมมาตลอด
กว่า ฮะ
แล้วก่อนวันที่3วันที่2คุณบรวัฒน์ก็โทรบอกผมว่าเอ๊ะเขามีการวิ่งกันนะ คุณเรืองไกรพยายามไปบอกคุณหญิงหน่อยว่า อยากเป็นนู่นเนี่ยผมบอกผมเฉยๆนะ
อืมอืม
คือถ้าไม่ให้ผมเป็นผมก็ไม่มีปัญหาผมก็ทำงานให้ได้
โอเค โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจก็คือวันที่3ตอนเช้าๆสายๆสรันวุฒิสรันเกตโทรมาบอกว่าได้แล้วได้แน่ๆ
โทรบอก
ใช่
แล้วบ่ายๆก็คือบ่ายสามของวันที่3กรกฎาคมก็ได้เห็นรายชื่อ
ถูก
confirm ว่ามีชื่อเป็นตัวแทน
มีชื่อตัวเอง
บ่ายสามเนี่ยผู้ใหญ่ส่งข้อความมา
ของพรรคเพื่อไทย ผู้ใหญ่ในที่นี้หมายถึงใครผู้ใหญ่ส่งข้อความ
ก็ คือเป็น confirm เป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ทางนี้แหละครับเขาบอกมาแล้วก็คุณสราญ
ว่า
confirm ชื่อ
วุฒิก็ให้ความเคารพอยู่
อ๋อห้าห้า
นะครับเขาก็บอกให้ผมไปขอบคุณนะครับซึ่งเราก็เจอกันอยู่ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจคือผมไปช่วยสราญวุฒิเข้าวางไอ้เรื่องอภิปราย
ห้า ห้า ห้าห้าห้า
ของท่านนายกประยุทธ์เนี่ย
โอเค
เราไปทำกันอยู่ข้างนอกแล้วก็อยู่ที่บ้านท่านผู้ใหญ่ท่านนี้
ครับ ครับ
นะครับเป็นผู้ใหญ่ของพรรคนี่แหละยังอยู่เมืองไทยด้วยนะครับ
ครับ ครับครับครับก็คือ
ผู้ใหญ่ของพรรค
ก็ให้ไปขอบคุณผู้ใหญ่ซะว่างั้นนั้นเถอะ
ครับ
ว่าได้แน่นอนปรากฏ
อืม
ครับ
ว่าในเวลาต่อมาคุณพอสำเภาก็คือภูมิธรร
โทรมาตอน6
มเวชยชัยเขาโทรมา
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ
ภูมิธรรมเสี่ยอ้วนเขาโทรมาบอกขอให้ถอนตัวเถอะมันไม่ลงตัว
ก็คือตรงนี้แหละคือรายละเอียดแต่เดิมเนี่ยผมไม่เห็น15คนไง
อืม
ผมรู้แค่ผมคนเดียวแล้วผมไม่ถามว่าคนอื่นได้ใครได้เป็น
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะทีนี้ท่านภูมิธรรมเรียกพี่อ้วนกันแล้วกัน
ห้าห้าห้า
นะครับพี่อ้วนก็บอกว่า ก็โทรมาอีก
ห้า
ใช่ไหมฮะแต่หลังจากนั้นเนี่ย
ห้า
คุณปรัญวุฒิก็โทรบอกผมว่าเรื่องนี้เขาคุยกันที่ สภา
อืม
เขาบอกว่าไม่เอาชื่อพี่แล้ว เขาเรียกผมอาจารย์บอกไม่เอาชื่ออาจารย์แล้ว
ห้า ห้า ห้า
ผมบอกว่าเอาเถอะยังไงก็ได้เพราะว่าผมคิดเลยจากนั้นไปแล้ว
ห้า
นะครับเพราะว่าถ้าทำงี้แต่ผมไม่รู้ว่าที่ไม่ลงตัวเนี่ยใครมาแทนผมไง
ห้าห้า สุดท้ายพบว่าใครมาแทน
เออ
ในรายชื่อที่เทียบชื่อต่อชื่อเป็น
ค่ะที่มาใหม่อ่ะอืม
ตามที่รายชื่อที่เทียบนะฮะ
ครับ
ค่ะเป็นชื่อไหน
ขออนุญาตเอ่ยนามนะฮะ
ครับ
ค่ะ
คุณจุลพันธ์ลูกท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์
เอา
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
จุลพันธ์อมรวิวัฒน์
ถูก ครับ
มาแทนคุณเรืองไกร
ลูกของหัวหน้าพรรค
อืม
คือที่จริงนะถ้ามาบอกกันก่อนมาขอกันมาพูดกันให้รู้เรื่องมันก็ไม่มีเรื่องหรอกถูกไหม
ตั้งแต่แรก
ก็ถูกต้องฮะคือในเรื่องของ ก่อนหน้านี้พรรคให้ผมเป็นโดยที่ผมไม่ได้ขอคือ 8.8 หมื่นล้าน
ครับ
แต่ผมขอครั้งนี้คือขอ1ล้านล้านกับ 3.3 ล้านล้านถึงงบประมาณ
อืม
1ล้านล้านไม่ให้ผมก็จบ
อืมโอเคครับ
ที่ผมขอเนี่ยเพราะเหตุผลว่าเรามองว่าเราเนี่ยเหมาะกับเรื่องตรวจสอบเรื่องตัวเลขเท่านั้นเองฮะไม่ได้มีอะไรมากมาย
อืม โอเคเข้าใจ โอเคโอเค
อืม
สรุปก็คือ เสี่ยอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยมาขอให้ลูกของสมพงษ์อมรวิวัฒน์เอากันตรงๆมันก็ชัดเจน
มาอยู่ในกรรมาธิการแทนคุณเรืองไกร
มากันอย่างนี้เถอะ
คือท่านภูมิธรรมไม่ได้พูดว่าขอให้ใครนะฮะแต่ว่าอันนี้เราเห็นชื่อละ
แต่ ว่าตามเรื่องตามท้องเรื่องมันอ่านได้อย่างนั้น
คือรายชื่อที่ติ๊กนะครับ
ครับ
คือทั้ง15คนเนี่ยผมมาได้หลังประมาณ
โอเค
พอมาเทียบ
วันจันทร์
ครับครับ
กันแล้วเป็นคุณจุลพันธ์นั่นแหละมาแทนคุณเรืองไกร
ครับ ครับทีนี้ตรงนี้เองจึงเป็นที่มาของการทำหนังสือยิงตรงไปที่คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ขอลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วก็ย่อหน้าสุดท้ายมีคำว่าไม่แคร์อีกแล้ว ขอบคุณและลาก่อนและไอ้คำว่าไม่แคร์อีกแล้วเนี่ยจงใจเขียนเป็นภาษาอังกฤษและเป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่ด้วยซึ่งมันไปตรงกับโลโก้ของกลุ่มแคร์ของเสี่ยอ้วนภูมิธรรม
กลุ่มแคร์
เป็นการส่งสัญญาณว่ารับไม่ได้แล้วไม่ไหวจะเคลียร์แล้วถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับแล้วก็บอกเพื่อให้เห็นว่ากลุ่มแคร์เนี่ยมาเดินการเมืองในลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับที่ออกมาเนี่ยแล้วก็ทำอย่างนี้ตอนนี้ก็ต้องให้ท่านภูมิธรรมชี้แจงตามหลังแล้วกันนะครับผม
โอเค เอา โอเค อืม อืมอืม อืม โอเคได้ได้ได้
อ่ะ
ก็ขอเท่านี้ก่อน
ได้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 
ถือว่าจบไปแล้วสำหรับคุณเรืองไกรเนาะ
เอาละครับขอบคุณมากครับคุณเรืองไกร
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะคุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะค่ะ
โอ้โหวิกแตกจริงๆนะ
พักสักครู่ไหมเดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันต่อนะคะขออนุญาตพักค่ะ
ครับครับครับ